สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อช่อง Wee R Channel หลังจากห่างหายไปโดนนะครับ <laughs> ฝนตกครับกับเฮ็ดงานอย่างอื่นครับ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เตาอยู่นี่ก็น้ำเต็มอีกแล้วครับ บ่ได้มาสวนก็จนป่าจนรกเบิดครับผม เบิ่งติล่ะครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาโดนหลาย คนบ่อยู่ก็ป่าขึ้นเต็มไวแฮงครับ ช่วงหั้นปีนี้ทั้งปีแทบบ่ได้เฮ็ดถ่านเลยครับผม เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่เหลือหยังแล้วครับ มีแต่หญ้า <laughs> เบิ่งเด้อผมจะ นี่แหละครับ ฝนตกเร่งหลายครับ น้ำก็เต็มเตา ซึมเข้ามา ขนาดอยู่สูงปานใดก็ยังเข้ามาอยู่ครับ มีหลังคาเด้ครับนี่ เป็นป่าเบิดเลยครับ มื้อนี้ว่าสิมาเผาถังตัวนี้นะครับ เผาถัง200 ลิตรพอได้ใช้ครับ รู้สึกว่าซื้อเขาใช้นี่ โอ้ย เบิดไวแฮงเด้อครับ <laughs> บ่คือจั่งเจ้าของเฮ็ดใช้เองครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะครับ เป็นป่าเลยครับ คราวเดียวครับ บ่ได้ลงมาก็ ห้วย หลายเดือนอยู่เด้ครับ 2-3 เดือน คราวเดียวครับ น้ำก็สิเต็มสาอีกแล้วครับผม สภาพเบิ่งติล่ะครับ เป็นป่าเด้ครับ แนมแทบสิบ่เห็นเป็นสภาพของเตาถ่านเลยครับผม น้ำเต็มป่า หญ้าก็ขึ้นรกเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ทำการเอาไม้ลงเตานี่ละ ลงถังตัวนี้นะครับ จั่งใดก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คือเก่าหั่นล่ะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปแหน่อยู่ครับ นี่แหละครับ ตั้งมันง่ายๆจั่งซี้ล่ะครับโลดเฮ็ดมันยากครับ ขุดร่องซื่อๆนี่ล่ะครับ <laughs> แล้วตั้งถังเอาไว้ใต้หลังคานี่ล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ จักสิมายามใดอีกครับเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่นี่ล่ะครับช่วงนี้ นี่ล่ะครับ เฮ็ดไว้ใน ใต้หลังคาหม้องเตาเก่าเรานี่ล่ะครับนี่ เบียดๆกันอยู่นี่ล่ะครับ ก็สิขนไม้ม่วนนี่ล่ะครับนี่ ซุมไม้แก่ไม้หยังนี่ล่ะครับใส่ โอเคครับเดี๋ยวผมเรียงเตาก่อนครับผม รอบนี้ผมสิเรียงไม้ทั้งตั้งเบิ่งครับ เอาตั้งจั่งซี้นะครับ นี่ครับ ผมสิตั้ง แนวนี้เลยครับผม ผมเอียงถังไว้จั่งซี้นะครับเวลาเรียงง่ายจั่งไม้มันจั่งบ่ล้มครับผม นี่ล่ะครับ ใส่ไม้ม่อนที่มีอยู่นี่ล่ะครับ ตัวใดยาวหลายก็เอาไปเรียงไว้เพื่อตัดให้มันสั้นครับผม เราจั่งเอามาเรียงใส่ในเตาไว้ครับ เรียงไม้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็สิเป็นการประชุมเพลิง สองสอบสองถังนี่ได้อยู่แล้วครับประมาณ3สอบครับผม พอได้ใช้ครับยามนี้ จักสิติดบ่ติดเด้อครับไม้เปียกหลาย <laughs> จั่งว่าจั่งลองเบิ่งกันครับผม คัน ฝนตกก็ไคอยู่ดอกครับมันอยู่ในร่มอยู่ นี่ล่ะครับสองถังนี่เอาเรียงไว้ในนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจุดเตากันครับผม จุดเตาเรียบร้อยครับ โอ้ย นี่ครับผม สองเตาใกล้ๆกันนี่แหละครับ ไม้กระซุ่มครับ ไปทั้งเกือบเปียกนะครับแต่ว่าเจอยางในรถแล้วครับ <laughs> ใส่ยางในรถแล้วครับจุดเอา นี่แหละครับ เตานี่น้ำก็เต็มคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย แต่มันซึมมาได้จั่งใดก็ยังว่าครับ ขนาดเฮ็ดอยู่สูงเด้ครับนี่ เอาแบบนี้ไปก่อนครับ พอได้ใช้ครับผม จุดเตา โอเคครับ คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกครับ บ่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งมานี่ก็เป็นหลายเดือนแล้วล่ะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ บ่ได้เฮ็ดเตาใหญ่ก็เฮ็ดเตาน้อยนี่ล่ะครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ เตาฉุกเฉินครับ พอได้ใช้ไปครับ ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ สวัสดีครับ